สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
กัดลังกา
ค่ะวันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมารีวิวสกุชชี่รสใหม่ ไม่ไม่ใหม่หรอกค่ะ เป็นสกุชชี่ที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะ ค่ะ อันแรกเลยค่ะ แบบเป็นไอดีนะคะ ปัง แป๊บนึงนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นสกุชชี่เมลอนบันนะคะ ความจริงมันมีแพ็กเกจนะคะ แต่เราทำแพ็กเกจหาย เอาค่ะ บีบเลยค่ะ บีบให้กล้องเห็นเลยค่ะ นี่นะน้องบีบนะคะ วันนี้ขอให้เป็นน้องบีบ โอเคยังครับ โอเคแล้วนะคะ ค่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นแยมโรมิเนียนนะคะ ค่ะ บีบเลย เคี้ยวอะไรอยู่ในปาก
อังคุณ
อ๋อ เห็นมุมมอมมอมมอม
อังคุณ
บีบเลย โอเคยัง โอเคแล้วนะคะ เนื้อเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นบีนะคะ ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ชิ้นต่อไปจะอยู่ในนี้นะคะ ยังไม่หมดแต่ว่าเราแค่แยกกัน ค่ะ ชิ้นนี้ก็เป็นนี่นะคะ เป็นสกุชชี่หน้าแบบนี้นะคะอาบีบเลยค่ะ บีบให้กล้องเห็นด้วย อืม อันต่อไปอันนี้นะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ บีบเลย
อยากไปฟองน้ำและกากบาท
ใช่ พี่เฟิร์นใช้ฟองน้ำเอง เออไม่ใช่น้องแท้ๆนะคะ แค่เป็นญาติค่ะ ต่อไปแยมโรอาบีบด้านนี้อาบีบเลยค่ะ มีไส้ไหมมีไส้อะไรบอกด้วยไส้อะไรไส้สีแดงเขาเรียกว่าไส้อะไร
ใช้สตรอเบอรี่คร
เออั
บ
ค่ะบีบเลยนี่ไหม
นี่
ชอบอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามเดี๋ยวค่อยถามอ่ะค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ บีบเลย บีบ
แต่
เดี๋ยว ค่ะ ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ จิ๋ว ทำเองค่ะ บีบเลยบีบบีบเลย บีบไม่สนุกใช่ไหมอันจิ๋วไปตั้งไว้เลย อันต่อไปนะ อุ๊ย
พี่เฟิร์นจะให้ลูกไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเจ็บไหมแป๊บนึงนะ มันติด อันต่อไปนะคะ เป็นอันนี้นะคะ มีแพ็กเกจอยู่ข้างในด้วยค่ะแพ็กเกจนี้เป็นแพ็กเกจขนมนะคะ
ไม่เก่ง
ที่เพื่อนขาย โอเค บีบเลยขนม
ไม่เก่ง
นี่ ลูกบีบไปเถอะครับ ลูกไม่ต้องสนใจแพ็กเกจครับ อ่ะบีบบีบแบบนี้ดีให้กล้องได้เห็น เก่งมากค่ะ เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะมีกระเป๋าตังค์นี้ด้วย แป๊บนึง เราก็จะมีกระเป๋าตังค์นี้ด้วย ค่ะ แป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็เปิดตัวน้องใหม่เหมือนเดิมนะ ค่าแท็กสกุชชี่ทั้งหลายอยู่ในนี้ เปิดเลยตัน ตันเปิดเลยตัน เปิดเลย เตรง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 นี่นะคะ อันแรกนะคะ เป็นแท็กของอันไหน เอาอันไหนก่อน อันนี้ใช่ไหม
อืม
เป็นแท็กของอันนี้นะคะ เราไม่อยากใส่แท็กไว้ข้างหลังกลัวแท็กย้ำนะคะ อ่า เหมือนกันไหมดูดิ
เหมือนกัน
เหมือน โอเคค่ะ อันต่อไป เอาเลย แท็กไหนก็ได้ อันต่อไปเป็นแท็กอันไหน อันนี้หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม ค่ะ อันนี้นะคะ วางเลย อันต่อไปค่ะ เป็นไหนของอันไหนอะ
ของนี้
อันนี้เหรอ โอเคค่ะ เป็นแถวของอันนี้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนด้วยไปก่อนนะคะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แอปท่าหน่อยแอป บ๊ายบายไปแล้วนะ